อ๋อเช็ครถนะครับที่ ถอดเปลี่ยนซีลล้อหลังสองข้างนะครับ ก็ ประกอบเสร็จนะครับ ตั้งแต่วันแรกที่ถอดแล้วนะครับ แล้วก็ วันนั้นเป็นวันหยุดเนาะมีเวลาทำแล้วก็หลังจากนั้นก็ ทำงานนะครับ ประมาณ สามสี่ วันแล้วนะครับไม่มีเวลาจับน็อตเพิ่มเติมเลยนะครับ ทีนี้ มา เจอปัญหาครับไม่เจอเจอปัญหานะครับ ก็คือแต่ผมคิดไว้แล้วแหละนะครับ ว่าไอตัวแม่แรงเนี่ยมันมันจะ มันจะแตกนะ นะครับ เนี่ยผมก็เลยค้ำตัวนี้ไว้นะครับ ปรากฏว่าไอตัวชุดแม่แรงเนี่ยนะครับตอนแรกมันไม่รั่วนะเราค้ำไว้นะครับ มันน้ำหนักมันกดเยอะ นะครับ แล้วก็ มันตกเอง นะครับ มันตกเองนะซึ่งจริงๆก็คือถ้าเป็น stand ที่อยู่ ที่ศูนย์นะครับหรือ stand มาตรฐานนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะเจาะรูตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็หาอะไรมาล็อกเนาะนะครับ ไม่ให้มันตกนะครับเคสนี้ก็ ผมก็คำนวณไว้แล้วแหละมันจะตกนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆท่านใดที่ไปทำงานนะครับ หรือทำเองนะครับ แล้วก็ไปขึ้นบางทีไม่มี stand หรือขึ้นแม่แรงไว้แค่ตัวเดียวนะครับ ยังไงก็จะลืมหาไม้หาอะไรมาค้ำ นะครับ เพราะว่าบางทีมันอาจจะพลิกคว่ำได้นะ เมื่อเช้าผมมาตรวจสอบนะครับ ผมก็ตรวจสอบทุกวันนะ ปรากฏว่ามันมันตกจริง ๆด้วยนะครับ แสดงว่าไม่ผ่านนะครับ ไอตัว แม่แรงตัวนี้นะครับจะต้องแก้ไขใหม่นะครับคลิปนี้เดี๋ยวมาเล่าปัญหาหน้างานให้ฟังนะครับ สวัสดีครับผม